สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแมทชิง บัดดี้ไฟท์ นิวไดรฟ์ นี่
สลิปเบอร์สิบแปด
มาพบกับผู้ท้าชิงทั้งสองฝั่งกันเลยดีกว่านะครับนี่เริ่มจาก
แปด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลิเฟอร์วันนี้
ไม่ใช่เว้ยต้องสีเขียว
เม
แดนเจิ้นครับ
เอ้าแดนเจอร์ว่ะเฮ้ยเปลี่ยน <laughs> เฮ้ยเมจิกไม่มาแล้วเหรอแดนเจอร์ไปเข้าร่วมแดนเจอร์ซะแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
นะครับ
ดีครับ
ครับผม
บอกซิว่า deck ที่เก่งที่สุดคืออะไร
แดนเจอร์
แดนเจอร์ แดนเจอร์มาแล้ววันนี้แดนเจอร์เจอแดนเจอร์นิวได นี่ เมื่อกี้เห็นจอมจอมเวทโดนโดนสอยล่วงมา
โอ้สิบเก้า
แต่แต่เติมของใหม่นะ
เฮ้ย นี่
เฮ้ยเอาจบ
อ่าระหว่างนี้เราก็โฆษณานะครับตอนนี้
เช็คด้วยผิง
นิวไดนะครับตัวที่ออกมาใหม่นะครับก็คือ เอ็น บี ที ศูนย์ สอง ขีดหนึ่งและขีดสองขีดหนึ่งก็จะมี Danger Dragon แล้วก็ Magic นะครับส่วนขีดสองเป็นคาตานะเวิลด์นะครับ
แบ็คโคเวอร์ยี่แปดยี่เก้าการระเบิด
แล้วตอนนี้ เดือนหน้านะครับกุมภาพันธ์นะครับ
การวิบัติ
เอ็นอีบีศูนย์
นี่บุญกิจ
หนึ่งก็จะออกมานะครับ
ห้ากระปุก
มี Ancient World Dragon World แล้วก็ Katana World นะครับ แล้วตอนนี้เราเปิด Pre-order กันไปนะครับ
ชี้ดิชี้ดิห้ากระบฏ
เดือน เมษาเดี๋ยวจะมี ที ดี ศูนย์ สี่ ที ดีศูนย์
มีไหม
ห้า ออกนะครับ Dungeon และ Katana World อ่ะส่วนเกมไงฮะเราไปชมกันเลย
วิวไปหาดูดิ
โอ้
นี่มันเลขอะไรอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งเหรอ ยี่สิบ
ให้วิวหาไป วิวนี่มาก่อนวิว
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ยี่สิบแพ้หนึ่งนะ
ดูแล้วเอาเนื้อไป
เริ่มเลยพี่
เกมเดียวรู้เรื่องอ่ะเริ่มมันเลยครับ
รับเนี้ย อาบิเกล เอส พี จบ
ชาโด
อ่าตอนนี้เรามี
คอกลางครับ
ไลฟ์กันต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ตีเลือดครับสามขีด
ที่ Shopee นะครับ
ผ่านเลยครับ
สามารถไปกดโค้ด
แนะนำสินค้าหมายเลขสองแปดห้าเป็นซองใสใช่ไหม
ได้นะครับ
แม็กโคเวอร์ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า หมดของที่แล้วเนี่ยมีไหมมีซื้อไหม
มีมีเยอะแยะกัน
จบอืมจุดผม
อ้าวซองใสนะครับเบอร์สองแปดห้าที่กดเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยครับ
เอาเลย
ว่าไงวิวเจอไหม
อืม
ตรงนี้นะครับ
ฝืนฝืน
ซองใสนะครับคุณ แซด คิว หนึ่ง ยู นะครับ เอาสลิปลงได้นี่ไงครับกดตรงนี้เลย จริงๆมันลงอยู่ในตะกร้าอยู่แล้วครับเข้าไปเบอร์สองแปดห้าแต่ว่าเดี๋ยวพี่ลากมาบนหัวละลุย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 แต่แต่
บัตเลยบัตเลย
อันนี้อบิเกลอะ
บอลหยิบแมนิซูให้หน่อยเดี๋ยว บี ที ศูนย์ สอง
อืมผ่านเลย
เอ็น บี ที ศูนย์ สอง แล้วกลับมายืนที่เดิมทีที่เคยคุ้นตาด้วย
อาดิเกลฟอร์
ชาร์ดแอนด์ดอ
ตอนนี้แหละ แล้วผมแยกกัน
คอครับ
เอาพงอบิเกลต้องแยก
อ่ะผ่านพิงมา แมนิซูอยู่ไหนบอล
แมรี่ซู แมรี่ซูกำลังหาอยู่สองสอง
เจอแล้วบอกด้วย
สองที่ตีกลางครับ
ผิงเอา รอยัน ที่สามใบเดี๋ยวบวกมานิซูไปบอลใบหนึ่ง
ตีนก
แมรี่แมรี่ซู
เฮ้ย
ตีนกตีนก
ฟอยใบเดียวนะ
โทษโทษโทษ
ใช่
ไม่เป็นไร
นี่
สองที่ตีกลาง
ว่าจะกลับแล้ว
ไอ้เมื่อกี้แนะนำคู่แข่งขันเรียบร้อยแล้วบอล
นั่นแล้ว
ผมไม่ได้ฟัง บอกบอกบอกอะไรออกหมดบอกยังยี่สิบเอ็ดเนี้ย
บอกแล้วบอกยี่เอ้ยหรือบอกวันที่ยี่สิบเอ็ด N
เอาเร็วๆแล้วไปยืนบอก
N E B ศูนย์หนึ่งออก
มึงถามมันเรียบร้อยไปคุยตรงนู้น
ไม่ใช่นะ
ผิงอยู่ตรงนู้นนะผิงบอลวางบนโต๊ะขาว กลางร้อยหน้าใบหนึ่งร้อยเพียงสามใบจบ เร็วสิบอล วันพุธที่เอ็ดอะไรออกบอกหน่อย
อ่าพุธที่ยี่สิบเอ็ดเป็น เอ็น อี บี ศูนย์หนึ่งออกพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ บอกอีกครั้งเลยมี
ตอนปีลิตสองหนึ่งใบแล้ว
Ancient World
ก็
Katana World แล้วก็ Dragon World นะครับ
ไฟเตอร์ลิขิตจะกัดสองใบตอมลิตรีบให้
ได้เลย
แล้วก็ ทีดีศูนย์สี่ศูนย์ห้าเราเปิด
ไฟเตอร์ลิขิตจะกัดสองใบผิง
pre-order กันแล้วนะ
เดี๋ยวบวกด้วย จี ยู พี หกขีดหนึ่ง ตัวสี่สองใบเดียว โอเคครับรีวิวจดหน่อยวิว
หนา
เล่มเลยจดเลยที่แหว่งอ่ะ
รวมพลังต่อสู้ defense เพิ่มขึ้นห้าพันเออสามพันครับพลังไป counter attack
เล่มเลยแหว่งบอกมัน
เคาน์เตอร์ด้วยโอ้
เราต้องใช้ห้ากับหกใช่ป่ะ
เราต้องใช้ห้าหก
อ๋อ
หนึ่งถึงแปดเลย
อัศวินใช่ป่ะการวิบัติใช่ป่ะ
เออ
อัศวิน การวิบัติ
มันเขียนว่าการวิบัติอะไม่มีการวิบัติอัศวิน
เอาไม่มี
ชาร์จดอ
เออ อ่าหนึ่งถึงแปดเลยนะห้าหก
หนึ่งถึงแปดใช่
เซตครับ
สองนะ ช่วงนี้ขายได้ไปเรื่องนี้
ไปแล้วอะไรต่อ
เซตทำอะไรได้เอ่ย
อุ้ย
Power กับ Defense ของเมอร์ไนท์ทุกตัวเพิ่มขึ้นหนึ่งพัน
อืม
สองประสองคูณหนึ่งจบ
ตีนี่ครับ
กองเบอร์สองคูณหนึ่งจบ
สลีโวสิบเจ็ดจบ
สองเคียวตีแรก เอาเลยครับ
อืม
วันนี้โพสิบเจ็ดจบ
คำอธิษฐานเล่มหกจบ การไม่ฟอยใบหนึ่งจบ
สวัสดีครับ
ถือว่าสูงสุดนะกัน
คำอธิษฐานหกจบ
ปอยหนึ่งใบจบ
โปรเทคทู ฟอยเอ้ยไม่ฟอยนี่หว่า ไอพีสุดสามขีดหนึ่งคูณสองบวกสองคูณสองจบ
เดี๋ยวขอไปหยิบเล่มหกใหม่
ครับ
แป๊บนึง
สองคูณสองคูณสอง คูณสองนะ เอาเดียว บวก เอส พี ศูนย์สามขีดหนึ่งนะ
เอศูนย์สามขีดหนึ่งคูณสองบวกสองคูณสองคูณสองจบ
จบ
ไม่เหลือ
เอฟ ยู บีศูนย์สามจบกล่องดำจบ
สองใบ ยิงเข้า
เอพีบีศูนย์สามจบ
เฮ้ยวันนี้ดากอนไปไหนหมดครับ
กล่องดำจบ
กล่องดำจบ
แบทเทิลเลย
ยูอะไร
ดราก้อน
ยิงกา
ดูเอาคำอธิษฐานหก
เอาไป
น่าจะโดนตกไปนะ
งั้นก็ถ่ายเลย
นี่เมจิกที่หมายมั่นปั้นมือก็ร่วงนะเห็นไหมเห็นสภาพศพอะ
โยกไอ้โน่โยกหัวท่าเดียวพี่เทนเลยมึงอะ
ไม่ช้าครับ วันนี้ขอ
มึงโยกท่าเดียวกันเลยวะ มันติดอะ
ตีกิฟ
โลกนี้ติดต่อกันได้นะครับ น้องฟุตบอกว่า
เด้งสี่หน่วย
รอแจ็คมาส่งครับอ่า
อื้อหือฟื้น ขอดูหน่อยการ์ดฟื้น
กลางหยิบ วี พี ที
ตีเรียก
อาควาสิบเอ็ดถามไม่ถามไม่เช่นอยู่ไหน
เพศอพอสิบเอ็ด
ตีเรียกครับ
นู้นเดินไปที่มันดิครับมึงเดินไปที่มัน
ผ่านเลยครับ
มึงเดินไปดิ
อืมบอทเหมือนกันด้วยตรงนี้
ต่างกันนี่เขามีมีเซต
นี่ใช่ไหม
ตอนแรกเขามี
ตอนนี้นะครับทรัพยากรเริ่มน้อยลงทั้งสองฝ่าย
ผมว่าวันนี้แดนเจอร์ชนะแน่เลย
ใช่ครับเพราะเรนเจอร์ชิงกันแทน
แทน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 
เล่นดาดากอนแล้วมันมีของเสริม เสริมของแจ็คด้วยนะเข้าไป เอาเข้าไปน้องฟลุต บอลดูดิใช่ของคอสิบเอ็ดเปล่า
ยังระวังนะเดินไปเดินมาเดี๋ยวชนโทรศัพท์ตกแล้วยืนเงี้ย
พี่กัน
ให้ให้การบอลมันดูหน่อยเฮ้ยอย่าไปยืนตรงนั้นไอ้น้องอย่าไปอยู่ตรงตรงนี้ว่างเยอะๆเลยข้างๆไอ้โน่เลยไหม
ใช่ใช่ เดินไปเดินมาเดี๋ยวชนโทรศัพท์ตกนะ
ไม่ชนแล้วมันเกะกะคนอื่นด้วย ชนไม่ชนไม่รู้แต่เกะกะ ปรับสองพันแต่แดไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่พนักงาน เราปรับสองพันมันหันมาเว้ยพี่ยึดโทรศัพท์ผมไปเลยครับ มาแล้วหญิงมันมาแล้ว
ไปเลย
ผิงหยิบอะไรเนี่ย
โอ้ย เอาเหนียวเลยวะ
เหมือนกันอีก
อืม
ผิงหยิบอะไรเนี่ยผิง
มือเหมือนกันอีก
ตอมตอมมาไปยังวะ ตอมมาไปยัง อะไรยูบีศูนย์หก
ชาดอ
กองทัพสี่สองอ่ะขีดหนึ่งนะไปหนึ่งอะไรอีกชนหน่อยชนหน่อย
ขอกะ
ไลค์กิจกรรมของ
เออ อ่ะปล่อยให้ป้าไป
ตีเลือดหนึ่ง
เบิร์ดดูเบิร์ด
เลยไม่ต้องไป ยืดให้ป้าไปเลย ผิง
อือหือหญิง
เออนิทาน เอส พี ศูนย์สอง
ตี
โอ้ยสัตว์แล้ว
บวกด้วยหลังกล่องชิน
สองขีดตีกลาง
ยู บีศูนย์สี่
ผ่านเลยฮะ
ศูนย์ศูนย์สามเป็นดาริสอ่ะ ไปเดียวเดี๋ยวมาบวกซองสูงสุดตรงนี้ หลบไปสิไอ้บอล เอาละถามด้วยว่าขวาง เฮ้ย ใหญ่อีกแล้วเฮ้ย โปรเทคทูเอ้ย
ดู skill เฉยๆ
เข้า
โปรเทคทูไม่ฟอยสี่ใบจบ เฮ้ย
มือต่อไปมันจะแค่
ไปดูสามก๊กว่าเทคุยเสียงเฮ้ยเวลาไม่ถูกใจ
ดูแล้วยังยังไงแดนเจอร์ก็แชมป์ครับวันนี้จริงๆดูเชิงแล้วอะยังไงแดนเจอร์ก็แชมป์
ฮะ
ที่เหลือต้องแยกให้บอมแยกแล้ว
ไปเลย
เอาพิงไปวางใบเลย
สัตว์ครับ
เพราะมีอะไรเพราะมีไอบิเกลใช่ไหม
โอ้โห ถึงกับกรี๊ดเลยครับตรงนี้ กรีดร้องอยู่ในใจ
ชาร์จต่อ
อ่ะไปไปไปพิงวางใบเลย บอลไปแยกไป
เปิดกลาง
โอ้โห
เดี๋ยวกูต่อเอง
สองขีดตีเลือด
โอ้โห
โอ้อะไรกันหนักเลย
ผ่าน
ไม่ไหวแล้วนะ
ต้องอบิเกลอะไรนะนิทานนะ
ชิโน่บอกไม่ไหวแล้วนะ
เอพีศูนย์สอง
อ่า
ใส่ก้อนเดียวไปเลย
อื
มาเดี๋ยวพี่รับสองจอบอีกแล้วให้บอลเป็นแยกแยกเวิลด์โอ้ยคนน้อยวันนี้ก็ไม่น้อยนะคนเยอะนะห้าคนนะ
ม battle เลยครับไปฟาดไปสอง
เฮ้ยไม่เสร็จอีกเนี่ยต่อยกันทีละหนึ่งอ้าวไอ้โน่มึงเอาแล้ว
ชาร์จต่อ
พี่เพิ่งมา เมื่อกี้ไปอ่านของให้เขาจัด
สองขีดตีกลาง
เอาเดนเจอร์เจอเดนเจอร์
เอือโอ้ยตุยเลย
เอาตบมือกันหน่อยแล้ว จบสักที
โนดู <laughs> จั่วได้ด้วย
โอ้โห เอานั้นตัวพลิกเหรอ
มันคือใบกันนะตอนตอนตอนเนี้ยคือ
เอา
late game แล้วมันแข่งกันบอร์ดแข่งแล้วอะตอนนี้
อ๋อ
บอร์ดนี้มันแข่งกว่า
แล้วถ้าไม่ขึ้นนี่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ถามหน่อยดิ
เออผมจั่วได้แต่ใบนี้พี่
ตอนโจทย์ได้แต่ใบกัน
แล้วแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอจีโน่จะมาฆ่าตัวเนี้ยก็โดนกันโดนกันโดนกันอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมึงขายโล่อะ เฮ้ยนี่มึงเรียนแบบพี่นุกเหรอเนี่ย กันอย่างเดียวเลย อ่ะเวอร์เดียวกันเฉย
ครับผม
เมื่อกี้ชนะอะไรมาโน่
ไม่จริงครับ
เมจิกนะเฮ้ยเมจิกไปอีกแล้วกูวันนี้ดากอนไม่โผล่เลยว่าตายเรียบเอาละ
เฮ้ย
ไอ้ ไอ้ลีฟครั้งที่แล้วไปแชมป์ป่ะ
ไม่พี่
ไม่ใช่ล่วง
ล่วงครับ
โอเคคราวนี้บัดดี้เนี่ย เอ็น ดี เนี่ยมันจะไม่มีใครแชมป์ถาวรคือแบบ deck มันไม่มีอะไรมากนะเล่นกันสนุก
ใช่
อะไรขึ้นมาก็ต่อยแม่งกันนะเอานั้นไปต่อยไปตีกัน
ใช่ บอร์ดแข็งแข็ง
เดี๋ยวรอวันที่ ยี่สิบเอ็ดนี้จะมี อี บี มาเสริมนะ บี ศูนย์หนึ่ง
อ่าอีก
พี่บอกข่าวดีหน่อยครับบัดดี้ไฟนะครับภาค เอ็น ดี นะครับ ภาค เอ็น ดี นะครับ ที ดี สี่ มีอะไรบอล
ที ดี ซี เป็น Dungeon World
ที ดี ห้า ล่ะ
คาตานะ World ครับผม
ออกเดือนไหนเดือนสี่เดือนเมษาพี่
เดือน อ่าเดือนสี่
pre-order แล้วนะครับทุกช่องทางโดยเฉพาะ Shopee กล่องละเก้าสิบเก้าบาท เค เค เขาลดเหลือเก้าสิบเก้านะครับกล่อง ที ดี เริ่มต้นเก้าสิบเก้าบาทถ้าซื้อผ่าน Shopee เนี่ยพี่ไลฟ์ลดครึ่งราคา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> คืออะไรรู้ป่ะเพราะมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ซื้อสองกล่องเก้าสิบเก้าบาทแม่งกล่องละสี่สิบห้า ห้าสิบบาทแม่งเหมือนยูกิก๊อปเลยว่ะลดราคาแล้วก็ลด ลดลดไปเลยนะไปไงชิลิฟสนเปล่าเก้าเก้า
สนครับสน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 
กดเลยไลน์นะ
ครับ
ลุย อ่าบ๊ายบายลิฟ
บ๊ายบายครับ